สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับ มาดูงานกันต่อนะครับ ตอนนี้ ช่างปานนะครับ ช่างซ่อนนะครับ ตอนนี้ลุยงานกันต่อแล้วนะครับ หลังจากที่หลบแดดกันนะครับ พักเป็นช่วงๆ นะครับ เนื่องจากว่าสภาพอากาศร้อนมากนะครับ ตอนนี้สงสารนายช่างมากนะครับ ตอนนี้ช่างซ่อนนี่ตาแดงเลยทีเดียวนะฮะ ร้อนนะครับ ร้อนอบอ้าว ก็จะมีร่มจำกัดนะฮะ ร่มก็คือต้องแบบเป็นช่วงพักเหนื่อยถึงเข้าร่มได้นะครับ เพราะว่างานมันเป็นงานพื้นที่กว้างนะครับ ถ้าทำร่มถาวรก็มันจะอยู่ได้แค่เวลาช่วงพักนะครับ เป็นพื้นที่กว้างนะครับ ถ้าจะทำเต็นท์ถาวรก็ไม่สะดวกนะฮะ ก็ต้องแบบนี้นะครับ ลุยงานลุยสู้แดดไปนะครับ แล้วก็เหนื่อยก็หลบแดดเข้ามานะครับ อุณหภูมิวันนี้ที่ห้วยหวด ตอนนี้ยังไม่ได้วัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเช็คดูความร้อนให้นะครับ วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ วันนี้ที่เต่างอยนะครับ อุณหภูมิที่ห้วยหวดเต่างอยอยู่ที่ 36 องศานะครับ นี่ไม่ได้โม้นะครับ 36 นะฮะ สูงสุดนี่นะครับ สูงสุดแล้วนะฮะ 36 องศานะครับ เป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะครับ การถ่ายทำของเราก็จำเป็นต้องใช้ร่มนะครับ อุปกรณ์ทนความร้อนได้โดยตรงไม่ได้นะครับ ต้องใช้ร่มช่วยนะครับ ก็ตอนนี้ขั้นตอนนะครับ ก่อนที่จะทำการเทเสานะครับ ประกอบเสาเสร็จปุ๊บนะ จับระดับนะครับ เสร็จปุ๊บ การที่จะไม่ให้เสาล้มนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ ก็คือนี่นะครับ เป็นการใช้ไม้ไผ่นะครับ เอามานะครับ ค้ำยันนะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ประสานกันยาวนะครับ ไปจนถึงจุดที่จะทำการเทเสานะครับ จะสังเกตว่าเสาตอนนี้นะฮะยังอ่อนนะครับ อ่อนๆนะครับ แต่เมื่อไรที่เริ่มเทปูนเข้าไปนะครับ เสาจะมีความหนักนะครับ และอาจจะล้มได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลิ้นพันกันแล้วนะฮะ จะคอแห้งบ่อยนะครับ หิวน้ำบ่อยนะครับ ตอนนี้น้องแววไป รู้สึกจะไปเอามะละกอนะฮะ อยู่นู่นนะฮะ สวนตากับยายนะครับนะ คุณตาคุณยายอยู่ในสวนนะฮะ ไปขอมะละกอมาตำสู่ทีมช่างกินแน่นอนเลยนะฮะ โอ้ สิได้
หอย
โอ้ แม่นบ่
หอยขม
โอ้ เป็นตาแซ่บ
หอยเลยวันนี้นะครับ
โอ้ย ของโปรดเลยครับ โอ้ แฮงอยากกินอยู่ครับ ต้มหมากหอยขมนะครับ กินกับ
ตำมะละกอ
ส้มตำนะครับ
อร่อยละ จิ้มหอย ถูกใจ
ถูกใจแน่นอนนะฮะ วันก่อนเห็นปลาซิวน้อยเดียวนะ โอ้ น่าสิได้สักกำหนึ่งเนาะ <laughs> หมกปลาซิว ใส่ผักอีตู่ครับ โอ้ย หอมแซ่บนะ กับข้าวไม่ต้องเลิศหรูครับ กินอยู่สบายๆ บ้านๆ เรา
อร่อยแล้วกับข้าวอย่างนี้
เนี่ยครับ มีแค่ส้มตำนะครับ กินสบายๆ นะครับ กับข้าวไม่ได้ซื้อไม่ได้หานะครับ
ถ้าฝนตกตลอด มีน้ำแล้ว
เออ ขอเข้ามา
อาหารมันจะเยอะอยู่ที่นี่
มันมันเยอะ มันเยอะ ขอได้ ขอได้
หลังบ้านหนูนาเนี่ยถ้าน้ำมีอาหารเยอะกว่าทุกที่เลย
ครับ มันเป็นหม่องต่ำเหรอครับ เป็นที่ลุก
ทุกอย่าง
โอ้
มีลูกฮวก แมงดา แมงตับเต่า
นั่น โอ้ย บ่ต้องไปหากินไกลนะครับ
มีทุกอย่าง
เตรียมแต่อันแยงมา เอามาแก่แยงนะครับ ดีไม่ดีมีลูกกบเนาะ
มีอึ่ง มีกบ
เออ ไม่ต้องไปหากินไกลนะครับ หน้าบ้านพี่หนูนานี่แหละครับ ที่นานะครับ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง อาหารการกิน ขอแค่มีน้ำนะครับ
ครับ
ต่อไปก็จะเห็นกิจกรรมนะ จับสัตว์น้ำอยู่หน้าบ้านนะฮะ อาหารการกินมีเยอะนะครับ มังหอยน่าจะมีแหละ
มีหมด
มีหอย
หอยแบบไหน
มีหอย มีปลานะครับ มีปูนะครับ ลูกกบ ลูกเขียด มีหมดนะครับ
ปั๊บแล้ว
รอน้ำมาเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ ร่มเล็กๆนะครับ ของช่างซ่อนพอได้เซาเมื่อยนะครับ
ปลาแพดก็ไร ปลาแพด
ทีมช่างเพิ่นเหมือนออกไปซื้อของนะ ไปซื้อกับข้าวหรือเปล่านะครับ
จะเที่ยงแล้วเด้
มันจะเที่ยงแล้วนะฮะ ทีมช่างของบ้านหลังใหญ่นะครับ ทำฝ้านะครับ ทีมทำฝ้า ออกไปซื้อ น่าจะไปซื้อกับข้าวนะครับ ตอนนี้ใช้ไม้ไผ่ท่อนที่สองนะ ท่อนที่สอง ตัวนี้จะประกบสูงหน่อยนะครับ ใช้ประกบค้ำยันนะครับ ก็จะมีไม้ยูคาเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับ ความแข็งแรงไม้ไผ่ก็แข็งแรงครับ หลายๆไม้ประกบใส่กันนะครับ ทำให้เกิดความแข็งแรง นี่ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมเทเสารั้วนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับนะ ชอบกดไลค์ใช่กดเลิฟนะฮะ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม